สวัสดีครับ อู๊ดซูมชะตาศิษย์อาจารย์พบเชียนเพียงเพชรมาแล้วครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันศุกร์ คลิปอันนี้จะเป็นการทำนายส่วนหนึ่งของลิขิตชะตาที่ออกมาในแนวของคำทำนายแบบทั่วๆไปนะครับหากต้องการความชัดเจนในลักษณะความเป็นตัวตน ที่แสดงถึงคุณลักษณะเฉพาะตนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำว่าวาสนา ชีวิตของเราตั้งแต่เกิดวาสนาคู่ครองรวมถึงวาสนาการงานที่พูดถึงในส่วนของคำว่าโฉลกการงานที่เด่นชัดในอาชีพตลอดจนภาพรวมประจำปีนะครับแนะนำให้ดูแบบส่วนตัวนะฮะ ซึ่งจะมีในเรื่องของคำว่าภาคยกยอด นะยกยอดในส่วนของดวงเป็นการเพิ่มโชคและภาคกันอุปสรรคในชีวิตในแต่ละปีซึ่งเป็นภาพรวมประจำปีทักทายเข้ามาได้นะครับที่ Facebook หรือเพจที่ผมใช้ชื่อคำว่าอู๊ดซูมชะตานะครับ ยังไงแล้ว ฝากติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับลักษณะทั่วๆไปของคนที่เกิดวันศุกร์ โดยทั่วๆไปแล้วนะครับคนที่เกิดวันศุกร์ ลักษณะของเขาจะเด่นชัดก็คือเป็นคนเจ้าเสน่ห์มักเจ้าชู้เป็นคนที่ต่างเพศสนิทสนมได้ง่ายถือเป็นคนที่มีบุคลิกที่ต้องตาต้องใจไม่ว่าจะเป็นต่างเพศในแนวนี้รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะมักจะเมตตาเขาจนทำให้คนอื่นที่เป็นที่เมตตาที่โปรดปรานของผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนหน้าเนี่ยไม่พอใจได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าหากจะพูดถึงช่วงความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับมักจะเกิดความรักได้ง่ายๆก็ช่วงอายุสิบเก้าปียี่สิบแปดปีและสามสิบเจ็ดปี ซึ่งเวลาอายุย่างนะอายุย่างดังกล่าวนะโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะมีลักษณะ โดยรวมนะดูดีในสายตาของตนเองและสายตาของคนอื่นรวมรวมถึงใช้คำว่าสวยและหล่อขึ้นนะครับออร่าจับช่วงนี้ นะครับเอ่อเป็นคนที่มีความศรัทธาหรือหลงเชื่ออะไรได้ง่ายๆภายใต้ความมัวเมาหรือพลั้งเผลอ ความพลั้งเผลอในที่นี้หมายถึงนะฮะในลักษณะของคำว่าหูเบานะครับหูเบา นะครับส่วนช่วงอายุยี่สิบเจ็ดปีและสามสิบหกปี ช่วงเวลาเนี้ยมักจะเป็นช่วงที่ทำทำให้เขาเนี่ยมีอารมณ์ในคำว่าวู่วามนะครับหรือมัวเมาแล้วเป็นเหตุให้เขาทำอะไรแย่ๆในแนวด้อยค่าของตนเองได้ง่ายนะครับ มาช่วงอายุยี่สิบเก้าปีเป็นช่วงเวลาที่มักจะมีเหตุนะครับถ้าหากเขาอยู่ในครอบครัวใหญ่หรืออยู่ ในลักษณะคำว่าคำว่าเกี่ยวข้องกับพี่ๆน้องๆนะครับมักจะมีเรื่องที่เกิดความขัดแย้งนะครับเป็นศัตรูกันได้ถึงขั้นแยกแล้วก็แตกวงได้เลยนะครับ พอมาอายุช่วงย่างสามสิบ สามสิบหนึ่งนะสามสิบเอ็ดนะ เขาเองมักจะมีเรื่องที่ท้อแท้นะครับเหตุท้อแท้เหตุเบื่อเหตุเซ็งในชีวิตของเขา ในลักษณะของคำว่า เอ่อเจอนะฮะเจอในลักษณะของคำว่าท้อแท้แบบแรงๆนะครับมันจะเป็นในลักษณะอย่างนั้น ส่วนอายุ ย่างสามสิบห้า ทุกคนนะฮะทุกคนในส่วนของ กฎเกณฑ์ของคนที่เกิดวันศุกร์นะฮะ เขามักจะเจอเรื่องที่ภูมิใจ เรื่องที่ภูมิใจส่งผลให้เขาล้างอายนะฮะจากเหตุการณ์ตอนอายุย่างยี่สิบเก้าเขาได้นะครับ งั้นคราวนี้หลังจากที่เราฟังในส่วนของทั่วๆไปของคนที่เกิดวันศุกร์แล้วนะครับต่อไปนี้ก็จะมาฟังในส่วนของคนที่เกิดวันศุกร์ตามปีนักษัตรต่างๆนะครับ ครับเรามาพูดถึงของคนวันศุกร์ปีมะเส็งนะครับโดยส่วนใหญ่เป็นคนที่อยากได้อะไรหรือตั้งใจทำสิ่งใดมักจะไม่สูญเปล่า ในลักษณะ ต้องใช้ความพยายาม และระยะเวลานานกว่าคนอื่นเสียหน่อยนะครับคือออกแนวของคนที่มีบางอย่างมาตัดรอนเหมือนมีกรรมนะฮะทำให้มักไม่ค่อยได้อะไรแบบง่ายๆ หรือแบบใหญ่ๆเหมือนคนอื่นเขา งานเรามาพูดถึงการทำงานนะฮะ การทำงานในลักษณะการทำงานแบบส่วนตัว มักจะต้องมีงานอดิเรกควบคู่ไปด้วย งานที่เหมาะกับเขาคือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อธุรกิจในเชิงการเจรจาในการใช้คำพูดนะครับหากมุ่งหวังทำจริงมักจะเป็นเงินเป็นทองแต่ติดปัญหาอยู่ที่ไม่อยากทำหรือขี้เกียจทำเสียมากกว่า อย่างที่บอกนะฮะว่างานที่เหมาะกับเขาคืองานส่วนตัวงานบริษัทนะฮะ ซึ่งมันจะมีมากกว่าในส่วนของการทำงานราชการและงานส่วนใหญ่ที่เขาทำนะครับการใช้คำพูดการเจรจาการติดต่อหรือการเงินรวมถึงการสอนนะครับแต่หากเขามีความสามารถสูงๆงานที่เหมาะกับเขาเอ่อจะเป็นในทำนองของคำว่าการบริหารจัดการบุคคลบริหารจัดการองค์กรควบคุมคนควบคุมงานประมาณนี้แต่ถ้าเรามาพูดถึงความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ปีมะเส็งแล้วนะฮะ เป็นคนที่มีความรัก อยู่สองประเภทนะฮะหนึ่ง มักมีคู่ตั้งแต่อายุยังน้อยแต่ ระหว่างทางนะมักจะมีปัญหาแล้วก็เลิกลากันกลางคันเสมอ สองมีคู่ของที่ยากจนแทบจะ ไม่มีคู่เลยก็ได้นะฮะอันนี้ขออภัยนะ ถือเป็นคนที่อาภัพเรื่องความรักมักจะถูกออกแบบมาในลักษณะของคำว่าถูกหลอกใช้นะครับในเรื่องผลประโยชน์ที่คนที่เข้ามาหาเรา นะครับมักจะผลประโยชน์มาเป็นตัวตั้งค่านะครับ ส่วนอีกอันนึงรักถูกออกแบบในลักษณะของคำว่า หลอกฟันนะครับหรือไม่ก็เอาออกมาเป็นในลักษณะของว่ามีความรักแต่ละครั้งมักจะเกิดความช้ำใจอย่างแรงๆนะครับนี่คือเอ่อ ชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์ปีมะเส็งนะครับ